TawanReview สวัสดีครับ เคยมีปัญหาขาอาร์มเซอร์โวสั้นเกินไปไหมครับ อย่างเช่นแบบนี้ครับเนี่ยเห็นไหม สั้นนิดเดียว ตอนนี้ที่เราต้องการขาอาร์มที่ยาวนะครับ บางครั้งเราซื้อเซอร์โวมาเนี่ยไม่มีมาให้ แต่เราต้องการต่อให้ยาวขึ้นทำยังไงมาดูกันครับ นะครับเราก็เตรียมตัวขาอาร์มเซอร์โวเนี่ยนะครับ ปกติด้านนี้นะครับที่เป็นด้านล่างเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยก็จะคว่ำไปกับตัวเซอร์โวตัวนี้ ตัว stopper ก็จะอยู่ด้านส่วนด้านบนบนนี้นะครับ เราก็ต้องจัดการเลือก ว่าเราจะติดยังไง มันก็จะมีสองทางนะครับ ทางแรกถ้าติดกันก็จะซ้อนแบบนี้ ทางที่สองแบบนี้ หรือแบบนี้นะครับ คำแนะนำก็คือให้ติดแบบนี้ แบบนี้จะดีกว่าเห็นไหมครับพอติดแบบนี้เนี่ย มันก็เป็นขาอันที่เสมอแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาไม่มาติดอะไรกับอะไรส่วนด้านล่างนี่วิธีการนะครับ เราก็เตรียมกระดาษทรายมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ เราจะด้านนี้ติดกับตรงนี้เนี่ย เราก็ขัดตรงนี้หน่อยหนึ่ง แค่พอให้ดูสากๆนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาด แล้วด้านนี้เดี๋ยวเราจะทาติดด้านนี้นะครับ เราก็ขัดด้านนี้ หลังจากนั้นนะครับเราวางซ้อนกันแบบนี้เลย นี่คือทิศทางที่เราจะติด ขาอาร์มเนี่ยเดิมที่ติดได้แค่ตรงนี้ก็จะยื่นมาถึงตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะครับ กาวร้อน หยอดลงไป หยอดลงไปในรูเนี่ยครับ รอสักครู่ เรียบร้อย ติดเรียบร้อยแล้ว นะครับ เสร็จแล้ว ทีนี้ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ เราก็กลับมาแล้วเราก็หยอดด้านนี้ หรือจะหยอดตรงรอยต่อ แต่ตรงนี้ติดละเนี่ยนะครับ แน่นหนาเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกันครับว่าบินทดสอบแล้วเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ เป็นตัวอย่างที่ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ เราก็สามารถใช้งานได้แบบนี้เลย นะครับ ก็ใช้งานดีเลยนะครับ ทีนี้ขาอาร์มยาวแล้ว อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ